สวัสดีค่ะ <coughs> หามาแล้วก็ได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแล้วบัดนี้มาโสกันอยู่นี่ล่ะเสียวใส่ใส่ไปซั่น <laughs> เสียวใส่ใส่เนาะไปซั่นล่ะพ่อใหญ่ว่าเล่าเลยว่าให้ข่อยไปเสียบตู้เย็นอีกเครื่องบ่ว่าซั่นว่ายายจอยก็เลยว่าเดี๋ยวให้ข่อยคิดก่อนซั่นดอกนี่พี่น้องยายจอยเสียวไปลวกสิลวกเนาะค่ะเนาะผ้าดอกผ้าดอกลวกเลยพี่น้องเอ้ยลวกไว้นี่ว่าท่านล่างเลยพี่น้องจ้าลวกแล้วยังสิล่างเนาะค่ะเนาะผ้าเคืองผ้าเคืองดอกเลยผ่าครึ่งผ่าครึ่งเลยนี่จอยก็สิหาลวกแต่ดอกน้อยๆสักก้อน ดอกซ้ำนี่สักก้อนหาลวกดอกน้อยๆอ่อนๆลวกเป็นดอกเป็นดอกไปเลยแต่ว่าขั้นแรกเนาะมึงอาจจะมีพินิกเพราะว่าตอนเฮาล้างแล้วมันน้ำสิหลายเนาะเราต้องตัดแต่นี้ออกซะก่อนบัดนี้เฮาไปลวกบัดนี้มันจังน้ำบ่หลายว่าซั่นน้ำเต็มหม้อเลยล่ะพี่น้องเอ้ยไม่เฮ็ดซอยข่อยแน่พี่น้องข่อยสิแล้วง่ายบ่มื้อนี้ข่อยมาสั่นไปยามพี่ยามน้องอยู่มื้อนี้ซัวข่อยไปยามพี่ยามน้องสิไปสามสี่ทุ่มหมดติ ข่อยว่าอยู่เด้อนี่ ไปซ่าอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ยไปอยู่เด้อไปอยู่เด้อ แต่ว่าเฮ็ดเฮ็ดมันแล้วก่อน ผ้าดอกอันดอกน้อยๆนี่ผ้าเกิงผ้าเกิงเลย กันใดมันดินหลายก็เอาผ้าเอากระดาษทิชชู่เช็ด เช็ด เช็ดให้เพิ่นแห้งให้เพิ่นนั่นเป็นนั่นเห็นบ่เสร็จแล้วมันก็บ่มีหยังยามเราไปล้างมันก็ล้างง่าย ผ้าดอกผ้าเคิงผ้าเคิงเลยพี่น้อง อืม ดอกนี้เราบ่ต้องผ่า ลวกเป็นดอกเลย กันแรกหาดอกน้อยๆมาเฮ็ดซะก่อน นี่ เอากระดาษทิชชู่เช็ดออกเนาะค่ะเนาะ กระดาษทิชชู่เช็ดจังซี้ บัดนี้เราก็ลวกเป็นดอกเลย อืม แกะเมืองเนาะค่ะเนาะหาเสียมันมีชนิดเก ใส่กีบดอกเพิ่น อืมดอกงามคัก แขนอ่านตันอยู่พี่น้องเอ้ย ยายจอยบ่แล้วง่ายดอก อืม ดอกนี่งามคัก เอาก็เอากระดาษทิชชู่เช็ดออก คันตากแห้งก็เฮ็ดจังซี่ล่ะพี่น้องเอากระดาษทิชชู่เช็ดออกปาดขี้ดินออกซะล่ะ กระดาษทิชชู่เช็ด นี่เช็ดออกจังซี่เนาะ มันก็สิขาวบัดเฮาก็ไปซอยตากแดดเลยบัดนี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันบ่มีแดดพี่น้อง มันเข้าหน้าหนาวแล้วหาแดดบ่พอเห็นบ่ แดดหายากก็แดดหายาก ก็ต้อง ลวกเข้าช่องฟิตไป ใส่เป็นถุงเป็นถุงไว้ถุงละแกงถุงละแกง นี่ มันเห็ดง่ายๆมันบ่มีดินไหม มันมีแต่ใบไม้เนาะ ใบไม้เนี่ยมัน นั่นเฮากะนี่เห็นบ่ ปาดแบบนี้เลย อืม มันจีเพิ่นฉ่ำน้ำพวดนี่ฝนตก เอาก็กระดาษทิชชู่ซับ ซับให้น้ำเพิ่นออก เอาอยู่เตียนนี่ไหม ป๊าป๊าฟีนวาซะ
Hm?
ฟีนวาซะ
Ja, mach mit was du denkst.
น้ำไหลพอเอาพี่น้อง น้ำหลายๆก็บ่เอาเอาถิ่ม กันเวลาเขาเอาไปเห็น <coughs> ไปลวกน้ำมันสิหลายน้ำมันสิบ่หยดออกเบิด นี่มันฝนตกเนาะมันก็เลยอมน้ำพี่น้องเอ้ยฝนตกหลายเพิ่นก็อมน้ำเฮ็ดก็ได้ เพิ่นก็อมน้ำอมนั่น นี่จ้อยก็สิหาเลือกเอาแต่ดอกน้อยๆซะก่อน